โคตรพยัคฆ์โลกาวินาศตอนที่ สี่สิบ การโจมตีขององค์กรร้าย ภายในงานแน่นอนว่าต้องมีเจ้าหยวนหยวนกับเฉินหมิงในสถาบันระดับกลางจะจบการศึกษาที่อายุ สิบหก ปี แต่ละชั้นเรียนมี สามสิบ คน และในห้องนี้มีโต๊ะอยู่สองตัว ซึ่งเป็นศูนย์กลางความสำคัญอย่างชัดเจน ศูนย์กลางความสนใจของทุกคนคงไม่พ้นโต๊ะของเจ้าหยวนหยวนและเฉินหมิง ที่กำลังรับการแสดงความยินดีจากเพื่อนๆ หนึ่งคือผู้ที่สามารถปลุกพลังพิเศษได้ อีกหนึ่งได้กลายเป็นสมาชิกของทีมทหารรับจ้าง แถมยังแว่วข่าวมาว่าเขาได้รับเงินมากถึง ห้าหมื่น ในเดือนนี้ เงิน ห้าหมื่น เหรียญมันคือสิ่งที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ที่จะได้รับในสายตาของเรานักเรียนมัธยมเหล่านี้ เพราะพวกเขาเพิ่งจะได้รับเข้าสู่สังคมจริงๆเพียงไม่ถึงเดือน ก่อนหน้านี้ล้วนได้รับเงินจากพ่อแม่ทั้งสิ้น และยิ่งเป็นนักเรียนยากจนบางคน แค่คิดถึงเงินที่พ่อแม่ต้องทำงานตั้งห้าปี ถึงจะได้รับเงินเท่ากับเฉินหมิงที่หามาได้เพียงเดือนเดียว มันช่างปวดใจจริงๆ แล้วแบบนี้จะไม่ให้รู้สึกอิจฉาได้อย่างไร โจฮาว ชินเฟิง พวกนายมาแล้ว เฉินหมิงตะโกนทักทายเสียงดัง แต่จากนั้นคิ้วของเขาก็ต้องขมวดเข้าหากันเล็กน้อย พอตนได้เห็นว่าโจฮาวกำลังสวมใส่ชุดต่อสู้ โจฮาว ชุดต่อสู้ของนายเยี่ยมไปเลยนี่นา อย่าบอกนะว่านายสามารถปลุกพลังพิเศษได้แล้ว เฉินหมิงเอ่ยถาม ยังหรอก แต่พลังวรยุทธ์โบราณน่ะ ถ้าคิดจะปลุกจริงๆ ยังไงมันก็ง่ายๆอยู่แล้ว ระหว่างนี้ฉันมัวแต่ฝึกฝนอยู่ เลยไม่รู้ว่านายไปคลุกคลีกับอะไรไม่ดีมา ถึงได้ดิบได้ดีขนาดนี้ โจฮาวกล่าวด้วยรอยยิ้มปลอมๆ ไม่ไม่ไม่ คลุกคลีอะไรกัน มันก็แค่การหาเลี้ยงชีพเท่านั้นเอง นายก็รู้นี่ว่าเด็กกำพร้าอย่างฉัน ที่พอจะทำได้ก็มีแต่งานแบบนี้ เฉินหมิงยิ้มจางๆ หากแต่ในใจของเขากำลังคิดว่า พ่อของโจฮาวทำงานในศูนย์ฝึกอบรม มันคือสถานที่เหมาะสมเป็นอย่างยิ่งต่อการปลุกพลัง แต่อีกฝ่ายก็ยังปลุกพลังไม่ได้ ฉะนั้นก็ไม่ คงไม่แข็งแกร่ง ไม่จำเป็นต้องคอยพะวงแต่อย่างใด เมื่อคิดได้ดังนั้น คิ้วของเฉินหมิงก็คลายออก ไม่ได้กังวลอีกต่อไป สายตาของเขาขยับไปที่ร่างของฉินเฟิง มองไปยังอีกฝ่ายที่ยังคงสวมเสื้อขาวและกางเกงยีนที่ซักจนซีด ความภาคภูมิใจบนใบหน้าของตนก็ยิ่งเด่นชัด ขณะเดียวกันก็เริ่มปรากฏถึงความสุข เนื่องจากเขามักจะถูกกดดันภายใต้ความสามารถของฉินเฟิงอยู่เสมอ ดังนั้นเลยต้องแกล้งทำเป็นเชื่อมสัมพันธ์อันดีกับอีกฝ่าย แสดงท่าทีบ้าๆบอๆเป็นมิตรต่อกัน ซึ่งนี่เป็นวิธีการเจ้าตัวใช้ฉกฉวยความรู้การฝึกฝนที่มีประสิทธิภาพมาจากโจฮาวและฉินเฟิง ฉินเฟิง นายไปทำอะไรมาบ้างล่ะเมื่อเร็วๆนี้ ทำไมฉันถึงไม่เห็นหน้านายเลย หรือว่าเจองานที่ถูกใจแล้ว เมื่อกล่าวถึงช่วงท้าย เฉินหมิงก็แสดงออกถึงความภาคภูมิโดยไม่รู้ตัว งานอย่างนั้นเหรอ อืม พอดีว่าฉันปลุกพลังไม่ได้เลย พวกเราเอาไว้ค่อยพูดถึงเรื่องงานหลังจากนี้ดีกว่าไหม ฉินเฟิงกล่าวอย่างสงบ เพราะบางครั้งผลลัพธ์ที่ดีที่สุดอาจจะเป็นการหัวเราะในตอนท้ายก็ได้ เมื่อถูกประโยคที่ทั้งตอบกลับและประชดประชัน สีหน้าของเฉินหมิงแข็งทื่อไป ฉินเฟิง มานั่งตรงนี้สิ อีกเสียงหนึ่งลอยมา เมื่อฉินเฟิงหันไป เขาก็พบว่าเป็นเสี่ยวจิง ในครั้งนี้เสี่ยวจิ้งเองก็มางานปาร์ตี้คืนสู่เหย้าเหมือนกัน แถมเธอยังตั้งใจขอวันลามาเป็นพิเศษ เพราะท้ายที่สุดแล้ว ปัจจุบันเธอได้กลายเป็นทหารรักษาการ และไม่สามารถออกจากตำแหน่งได้โดยง่าย แต่เมื่อคิดว่าฉินเฟิงเองก็น่าจะมาที่นี่ ดังนั้นเธอจึงตัดสินใจมาร่วมงานในครั้งนี้ และเสี่ยวจิงไม่ได้บอกกับใครเลย ว่าตอนนี้เธอได้งานเป็นทหารไปแล้ว ดังนั้นตรงโต๊ะของเธอจึงไม่มีคนมาร่วมแสดงความยินดี แตกต่างจากอีกโต๊ะหนึ่งที่รายล้อมไปด้วยผู้คน ทั้งหมดต่างสนทนากับเจ้าหยวนหยวนกับเฉินหมิงอย่างครื้นเครง และทุกคนที่ว่าล้วนเป็นคนที่มาจากครอบครัวที่ร่ำรวย เพราะสำหรับพวกนั้นแม้จะยังไม่สามารถปลุกพลังพิเศษหรือพลังวรยุทธ์โบราณได้ หากแต่ก็ยังเป็นเรื่องง่ายดายที่จะจบลงที่การเป็นมือปืน แน่นอนว่ามันไม่ใช่เรื่องยากเย็นเลยสำหรับครอบครัวที่ร่ำรวยเหล่านี้ อีกอย่างพวกเขาก็ไม่ชอบการต่อสู้อยู่แล้ว ปลุกพลังไปก็เท่านั้น พวกเขามาอยู่ที่สถานที่ชุมชนทางตอนเหนือเพื่อทำธุรกิจต่างหาก ฉินเฟิงเดินมาตามเสียงเรียก นั่งห่างจากเสี่ยวจิ้งสองเก้าอี้ โจฮาวก็นั่งลงตามข้างๆ เฮ้ ฉินเฟิง นายไปสนิทกับเสี่ยวจิ้งตั้งแต่เมื่อไรกัน ถึงแม้เสี่ยวจิ้งจะไม่สวยเท่าไร แต่เธอทั้งสูง ขาก็ยาว เธอจะต้องเป็นภรรยาที่ดี และแม่ที่น่ารักให้กับลูกนายแน่นอน ฉินเฟิงกระทุ้งศอกบอกให้โจฮาวหุบปากลง เสี่ยวจิ้งสามารถปลุกพลังวรยุทธ์โบราณขึ้นมาได้แล้ว ประสาทการมองเห็นและรับฟังของเธอย่อมดีขึ้นอย่างมาก ได้ยินคำพูดหยอกล้อของโจฮาวทะลุเต็มสองหู เจ้าตัวกลายเป็นบื้อใบ พูดไม่ออกไปพักหนึ่ง ฮ่าฮ่า โจฮาว ดูเหมือนว่าเกือบเดือนที่ผ่านมา นายจะมีแต่ช่วงเวลาดีๆสินะ งั้นพวกเรามาประลองกันสักตั้งเป็นไง ฉันเองก็เพิ่งจะปลุกพลังวรยุทธ์โบราณขึ้นมาได้เหมือนกัน แต่ยังหาคู่ฝึกฝนไม่ได้เลย เธอลดเสียงลงก็จริง แต่มันก็เพียงพอแล้วที่จะให้โจฮาวได้ยิน ในแววตาของเธอสาดไปด้วยความมุ่งร้าย ไอ้ยา นี่มันเสี่ยวจิ้งที่ฉันรู้จักจริงๆนะล่ะ โจฮาวหัวเราะและกล่าว องค์ราชินี โปรดให้อภัยผู้น้อยด้วยเถิด ด้วยคำหยอกล้อนี้บรรยากาศจึงค่อยผ่อนคลายลง ทั้งสามสนทนากันจนกระทั่งอาหารยกมาเสิร์ฟ ในช่วงท้ายของวัน บรรดาเรานักเรียนที่ต่อให้จะปลุกพลังได้หรือไม่ ก็ไม่ได้รับผลกระทบใดๆ ต่อการดำรงชีวิต ล้วนสนุกเฮฮา หัวเราะเบิกบานใจ แต่ความเบิกบานที่ว่าก็แตกสลายลงอย่างรวดเร็ว ตูม บังเกิดเสียงระเบิดครั้งใหญ่ ตลอดทั้งโรงเรียนสั่นสะเทือน โต๊ะสะท้อนลอยขึ้นไปในอากาศด้วยความแรงเขย่ามหาศาล อาหารและจานร่วงตกลงกับพื้น เสียงดังเพลงพราง เหนือขึ้นไปในห้องจัดเรียงส่วนตัว โคมระย้าหักลงร่วงกระแทกกับพื้น แต่นั้นยังไม่ใช่สิ่งที่น่าหวาดกลัวที่สุด และเสียงระเบิดกระหึ่มออกมาจากผนัง กำแพงห้องขนาดใหญ่ถูกเป่าปลิวออกไป เนื่องจากห้องจัดเลี้ยงรุ่นของฉินเฟิง มันอยู่ในชั้นหนึ่ง ถนนด้านนอกเลยปรากฏสู่สายตาโดยตรง กรีด เพื่อนร่วมชั้นกรีดร้องด้วยความหวาดกลัว ไม่อาจทำความเข้าใจได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ในทิศทางตรงกันข้าม เสียงกรีดร้องเหล่านี้มันคือเสียงหัวเราะอันแสนป่าเถื่อนของกลุ่มคน พร้อมกันกับเสียงเครื่องจักรสาดกระสุนออกมา หลบเร็ว รีบหมอบลงกับพื้น เสี่ยวจิ้งตะโกนเสียงดัง โฉบมือล้วงเข้าไปในกระเป๋าสะพายหลังอย่างรวดเร็ว และดึงอาวุธจักรกลออกมา ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีประโยชน์เท่ากับปืนพลังงาน หากแต่แค่ปืนจักรกลก็เพียงพอแล้ว ปัง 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 เสี่ยวจิ้งสะบัดหลังมือ เริ่มโจมตีสวนกลับไป แต่อีกฝ่ายกลับสามารถหยุดการโจมตีของเธอได้อย่างรวดเร็ว แม้จะตระหนักได้ แต่เธอก็ไม่กล้าเงยหน้าขึ้น ทางด้านฉินเฟิง เขามีปฏิกิริยาตอบสนองที่รวดเร็วยิ่งกว่า เจ้าตัวแทบไม่ต้องใช้สมองคิดสั่งการ สองมือคว้าขอบโต๊ะแล้วจับมันพลิกกลับขึ้นมา แม้ตัวโต๊ะจะทำจากไม้หนาและหนัก หากแต่ปัจจุบัน ร่างกายของเขาแกร่งพอที่จะยกมันได้ เจ้าตัวอย่างเท้ารักษาสมดุลอย่างรวดเร็ว และระเบิดพละกำลังเหวี่ยงโต๊ะใหญ่ไปปิดรูกำแพงที่สาดกระสุนเข้ามา ปุ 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 พริบตานั้น โต๊ะตัวดังกล่าวก็เป็นหลุมบ่อไปด้วยรูกระสุน อ้า บรรดาเพื่อนร่วมชั้นเรียนกรีดร้องอีกครั้ง แต่เนื่องจากโต๊ะของฉินเฟิงช่วยบดบังภัยร้ายถึงตาย พวกเขาจึงรอดพ้นและเริ่มพากันวิ่งหลบหนีไป ทว่าไม่นาน ชายที่เสียงหัวเราะฟังดูน่ากลัว จากข้างนอกก็เหวี่ยงขาเตะโต๊ะอย่างกระทันหัน ภายใต้ฝ่าเท้าของเขา โต๊ะแยกออกจากกันทันที นี่คือพละกำลังระดับผู้ใช้วรยุทธ์โบราณ แล้วคนกลุ่มหนึ่งก็กรูกันเข้ามา คนเหล่านี้ทั้งหมดล้วนแต่งกายด้วยชุดสีดำ แต่ละคนสวมหน้ากากสีดำที่มีลวดลายแมงมุมสีขาวที่มีแปดกรงเล็บ ดูน่าเกลียดน่ากลัว นั่นมัน กลุ่มแมงมุมดำ พวกองค์กรร้ายต่อต้านมนุษยชาติ ในเวลานี้นักเรียนทุกคนเหมือนพอจะคาดเดาเหตุการณ์ทั้งหมดกันได้แล้ว โธ่ไม่นะ ฉันยังไม่อยากตาย ใครก็ได้ ช่วยฉันที ทุกคนกรีดร้อง แต่ท่ามกลางความโกลาหลกลับมีบางคน เปิดฉวยโอกาสเปิดประตูห้องจัดเลี้ยงส่วนตัว และวิ่งหนีออกไป แต่บางคนที่ยืนอยู่ไกล ก็ทำได้เพียงยกมือกุมหัว นอนราบกับพื้น หลบเลี่ยงกระสุนปืน ไม่กล้าแม้จะเงยหน้าขึ้นมอง นอกจากนี้ยังมีเพื่อนร่วมชั้นบางคนเพิ่งถูกยิงด้วยปืนจักรกลจากในตอนแรก ล้มลงนอนกับพื้นโหยหวนอย่างน่าเวทนา เมื่อเห็นถึงฉากนี้ แววตาของฉินเฟิงก็พลันแดงฉาน พวกสารเลว เขากำมือแน่น เอื้อมไปคว้ากล่องทรงกระบอกด้านหลัง เปิดฝามัน และดึงมีดกษัตริย์คามออกมา ไอ้บัดซบตัวไหน ที่มันกล้ายิงปืนกลับมา ทำให้บิดาเสียเวลาซะได้ ท้ายที่สุดแล้ว เสี่ยวจิ้งยังคงเป็นเพียงนักเรียนที่เพิ่งปลุกพลังได้เท่านั้น และการยิงปืนก็ไม่ใช่จุดแข็งของเธอ และปัจจุบัน ปืนในมือของเธอก็พังลงแล้ว มิสามารถใช้ต่อสู้ได้อีกต่อไป ชายในกลุ่มแมงมุมดำหันไปมองรอบๆ และตะโกนอย่างกระทันหัน ลากตัวผู้หญิงทั้งหมดมาให้บิดา ส่วนตัวผู้เชือดทิ้งให้หมด